สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องสิ่งที่ไม่ควรทำในหน้าร้อนนะครับ ถ้าไม่อยากให้ปลาตาย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีเรื่องไหนบ้างครับที่ควรระวัง แล้วก็มันมีวิธีป้องกันยังไงบ้างนะครับในหน้าร้อนนะครับผม มากันที่เรื่องแรกนะครับผมเรื่องแรกก็คือจะเรื่องอาหารสดเนาะอาหารสดมันมันมีปัญหายังไงกับหน้าร้อนใช่ไหมก็คือ ถ้าสมมติเพื่อนๆที่ยังกะปริมาณอาหารลูกปลาไม่ถูกเนี่ยแล้วเราให้ในปริมาณที่มันเยอะไปอ่ะยิ่งอุณหภูมิในน้ำในน้ำช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะสูงขึ้นใช่ไหมเอออาหารสดที่เราให้ไปเนี่ยมันจะเสียเร็วขึ้น สมมุตินะสมมุติว่าจากปกติมันหลังจากหกชั่วโมงไปแล้วมันจะเริ่มเน่าเสีย แต่หน้าร้อนอ่ะระยะเวลามันก็จะลดลงมาสั้นกว่านี้อีกนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆยิ่งให้อาหารแบบเยอะกว่าปกติอ่ะ เอออากาศอากาศร้อนด้วยน้ำเน่าเสียด้วยอ่ะปลามันก็จะป่วยแล้วก็จะตายได้นะครับ ข้อที่สองนะครับผมก็คือเรื่องการที่เราให้อาหารหนักมือไปนะครับ มันจะต่างจากข้อแรกนะครับไอ้ข้อแรกเนี่ยมันคือเรื่องอาหารสดเนาะอาหารสดถ้ามันอยู่ในน้ำอ่ะแล้วมันตายอ่ะพอมันตายปุ๊บสิ่งที่มันตายพวกซากอะไรพวกเนี้ยมันก็จะทำให้น้ำเน่า อันนี้คือข้อที่หนึ่งแต่ข้อที่สองที่ผมบอกเนี่ยคือเรื่องปริมาณการให้อาหารที่เราเขาเรียกนะให้หนักมือจนเกินไป เช่นสมมุติว่าเราให้อาหารสดหรือว่าอาหารเม็ดอย่างเงี้ยเวลามันทั้งอาหารสดและอาหารเม็ดอะเวลาที่เราให้เยอะๆไปอะลองสังเกตดูก็ได้ถ้าบ้านเพื่อนคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าให้ไปแล้วน้ำมันมีฝ้าอยู่ข้างบนน้ำมันมีกลิ่นอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือน้ำเน่าคือมาจากที่เราแบบว่าเราให้อาหารหนักมือเกินไปนะครับ ซึ่งวิธีป้องกันในหน้าร้อนอ่ะเราลดปริมาณลงมานะครับผมลดปริมาณการให้จากสมมุติว่าให้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะลดลงมาเหลือสัก เจ็ดสิบ สังเกตแค่ปลากินหมดพอนะครับ เราอ่ะอาจจะต้องสังเกตปลาบ่อยๆเลยนะว่าโอเค เราให้ปลาให้ให้ไปปุ๊บมันกินไหมมันป่วยไหมอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเรื่องอาหารเนี่ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟนะเพราะว่าพออาหารเราให้ไปแล้วอ่ะถ้ามันไม่หมดอ่ะโอกาสที่น้ำเน่าเสียมันจะมีโอกาสน้ำเน่าเสียสูงขึ้นนะครับผม มาที่ข้อที่สามนะครับผมข้อที่สามก็คือ หน้าร้อนเนี่ยเราไม่ควรเปลี่ยนน้ำช่วงเที่ยงหรือช่วงกลางวันนะครับผมช่วงเที่ยงช่วงกลางวันช่วงบ่ายเงี้ยช่วงที่ เอ่ออุณหภูมิมันร้อนจัดๆนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อเรื่องน้ำเช่น สมมุติว่าเราดูดน้ำออกไปแล้วน้ำที่เราเติมเข้าไปใหม่อ่ะเวลาน้ำที่มันไปพักอยู่ในในแทงน้ำแล้วยิ่งบางบ้านอ่ะหรือว่าเป็นบ้านผมอีกที่หนึ่งอ่ะแทงน้ำมันมันจะเป็นแทงน้ำสแตนเลสแล้วเวลาแดดมันส่องโดนแทงน้ำอ่ะอุณหภูมิในน้ำอ่ะมันจะแทบจะเป็นแบบเหมือนหม้อต้ม ขนาดย่อมๆเลยนะครับผมซึ่งเวลาที่เราดูดน้ำไปแล้ว แล้วเราเติมน้ำเข้าไปใหม่อ่ะไอ้น้ำที่เติมเข้าไปใหม่นั่นแหละมันทำให้ปลาป่วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ปลาพวกนี้มันเป็นปลาตัวเล็กใช่ไหมแล้วเวลาอุณหภูมิมันเหวี่ยงมากๆอ่ะเหวี่ยงคือแบบอยู่ดีตอนนี้ สมมติในตู้ตอนนี้ยี่สิบแปด เติมเข้าไปสามสองเงี้ยอันเนี้ยขึ้นขึ้นลงเงี้ยมันจะป่วยนะครับผมซึ่งวิธีการแก้นะคือไปเปลี่ยนช่วงเย็นๆเลยหลังจากที่แบบแดดมันแดดมันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนเปิดน้ำเข้าตู้ปลา บางทีน้ำมันค้างอยู่ในสายยางหรือว่าต้นต้นน้ำอ่ะต้นน้ำในท่อน้ำอ่ะเราพยายามเปิดไล่ไปก่อนเช็คจากมือเราก็ได้ว่าเออน้ำมันน้ำมันพอจะเท่าตู้แล้วไม่ใช่แบบเราเปิดจากก๊อกเข้าไปแล้วมันร้อนอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยอันตรายนะครับผมแล้ววิธีการเปลี่ยนน้ำนะถ้าสมมติว่าให้แนะนำนะคือพยายามดูดออกให้น้อยที่สุดนะครับ คือถ้าคือมันไม่ควรมากกว่าแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมติว่าตู้ผมแค่เนี้ยไม่ใช่ว่าเราดูดไปแล้วเหลือแค่นี้นะแล้วมันเราไปเติมเข้าไปใหม่อ่ะยังไงมันก็เหวี่ยงนะครับผมแล้วโอเคแหละว่าอุณหภูมิเหวี่ยงอ่ะ บางบางบ้านอาจจะไม่เจอปัญหานี้แต่ มันไม่ใช่ว่าทุกๆคนอ่ะหรือว่าปลาทุกๆตัวมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับผมซึ่งทางที่ดีอ่ะคือลดปริมาณน้ำแค่นิดเดียวพอนะครับผมในการที่เราดูดออกอ่ะแล้วก็เวลาเติมเช็คอุณหภูมิน้ำที่เติมเข้าไปใหม่ด้วยว่าโอเคแหละว่ามันมันร้อนไหมหรือว่ามันพอแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะช่วยเรื่องปัญหาการป่วยปลาป่วยปลาตายได้นะครับ มาที่ข้อที่สี่นะครับผมข้อที่สี่ก็คือสถานที่เลี้ยงของเพื่อนๆอ่ะตากแดดรวมถึงอยู่ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเทนะครับผมหรือว่าห้องมันอบนั่นเองนะครับผมก็คือเวลาเนี่ยช่วงเนี้ย อุณหภูมิประเทศไทยนะ feel like อ่ะหมายถึงกรุงเทพนะอันนี้พูดถึงกรุงเทพสี่สอง สี่สามบ้างบางวันซึ่งมันร้อน คืออุ่นปลาพวกเนี้ยมันอยู่ได้แค่ ยี่สิบแปดไม่เกินสามสิบเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับเขานะครับซึ่งถ้ามันไหลไปสี่สิบอ่ะคือมันเพิ่มไปหลักสิบองศานะคนอ่ะยังเหงื่อแตกเลยยังอยู่มันจะไม่ไหวเลยบางทีแบบเป็น heat stroke เงี้ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากปลาเลยดูปลาขนาดปลาตัวปลากับตัวเราเนี่ยมันต่างกันมากนะครับผมซึ่ง ถ้ามันอยู่กลางแดดอ่ะผมแนะนำนะถ้าย้ายได้ให้ย้ายเข้ามาที่ร่มนะครับผมแล้วที่ร่มอ่ะแบบแบบของผมอ่ะนับว่าโอเคแต่ไม่ถึงกระดีเยี่ยมนะครับผมคือโอเคก็คือมันอยู่ใต้หลังคา แดดไม่ส่องแต่ของผมอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีแดดส่องนะเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยอย่างอย่างตู้ตรงนี้เห็นไหม แดดแดดมันจะส่องบ้าง ซึ่งตรงเนี้ย มันก็จะมีปลาป่วยซึ่ง ตอนเนี้ยผมก็พยายามเคลียร์ออกคือบางตู้อะแทบไม่มีแล้วนะครับ ไม่หมายถึงว่าไม่มีปลาแล้วนะครับผมก็คือหรือถ้าให้ป้องกันดีก็คือเอาผ้าใบมาปิด หรือว่าหาแบบฟิวเจอร์วงฟิวเจอร์บอร์ดอะไรมาปิดเพื่อให้แดดมันกระทบต่อตู้ปลาน้อยน้อยกว่าปกตินะครับผมไม่งั้นอ่ะปลามันจะป่วย แล้วก็ตายได้นะครับผม แล้วก็ถ้าวิธีป้องกันอ่ะถ้าให้แนะนำนะก็คือไอ้พวกไม้น้ำพวกเนี้ย มันมันมันพอจะช่วยได้บ้างนะครับผมแต่ว่า นิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเลี้ยงแบบว่าอ่างบัวอ่างปูนบ่อวงอะไรเงี้ยถ้ามันไปอยู่กลางแดดถ้ามันย้ายไม่ได้ด้วยที่ไม่พอมันยังไงต้องอยู่กลางแดดอะเอาพวกไม้น้ำอะไปใส่ได้นะครับเพราะว่าไม้น้ำอะมันอยู่ด้านด้านบนน้ำแบบพวกสาหร่ายกระรอกใบตองอะไรเงี้ยแล้วปลาเวลาแบบว่า ปลามันโดนเขาเรียกนะโดนแดดอะมันจะแบบไปหลบข้างใต้เนี้ยมันจะช่วยได้ในในระดับหนึ่งครับแต่ว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าให้ให้ work อะก็คืออย่าไปเลี้ยงเลยกลางแดดอะแล้วก็ไอ ห้องลูกค้าบางคนอะเลี้ยงในคอนโดอันนี้ผมเข้าใจได้แบบเลี้ยงสวยงาม แล้วเวลาเราเราอยู่บ้านตอนเย็นอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดแอร์ ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องอากาศเย็นแต่เวลาที่เราไม่อยู่ตอนเที่ยงยิ่งคอนโดชั้นสูงๆอย่างเงี้ยแดดมันส่องโดนอ่ะในห้องอ่ะมันจะอบนะครับแล้วพออบอ่ะอุณหภูมิในตู้ปลามันก็จะ เขาเรียกนะจะเพิ่มขึ้นมานะผมซึ่ง ทางให้ดีถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็ลองใส่ไม้น้ำดูนะครับผมแล้วก็ถ้าให้ดีให้ชัวร์เลยอ่ะซื้อตัวแบบวัดอุณหภูมิจากพวกแบบว่าตามร้านขายปลาทั่วไปนะครับผมมาวัดดูว่าเอออุณหภูมิมันมันเหวี่ยงไหมในระหว่างวันที่เราปิดแอร์ลองดูว่ามันเหวี่ยงขนาดไหนถ้าถ้าสมมติว่าตู้มันวางโดนแดดอยู่ก็ย้ายไปในมุมห้องหน่อยอย่าให้มันโดนแดดมากนะครับผมแล้วก็เปิดหน้าต่างหน้าต่างมันพอช่วยให้อากาศถ่ายเทได้บ้างนะครับผมแต่ถ้าแต่ว่าถ้าเราปิดหมดอากาศมันไม่ถ่ายเทไปอ่ะมันก็จะอบมัน ห้องมันอบอ่ะเพื่อนๆลองลองลองสังเกตดูนะครับผม ข้อที่ห้านะครับผมอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงอยู่ในห้องแอร์เช่นแบบเลี้ยงอยู่ในห้องนอนเลี้ยงอยู่ในคอนโด คือเวลาเราเราอ่ะไม่ได้เปิดแอร์ตลอดทั้งวันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าสมมติถ้าเรายิ่งอยู่คอนโดอย่างเงี้ย แล้วแบบทำงานออฟฟิศ ไปไปเช้ากลับมาเย็นแล้วเราเปิดอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องอุณหภูมิสวิงที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้เพราะว่าสมมุติว่าเราไม่อยู่แล้วโอเคอากาศในห้องถ่ายเทหน่อย อากาศอยู่สักสามสิบสอง สามสิบ สามสิบสองแต่พอเวลาเรากลับมาจากบ้านเรากลับมาบ้านเราเปิดแอร์แล้วอุณหภูมิคนอยู่อ่ะซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนอ่ะน่าจะเปิดอยู่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นคนขี้ขี้หนาวหน่อยก็ยี่สิบเจ็ดแต่ถ้าเป็นคนขี้ร้อนแบบผมอ่ะก็คือยี่สิบสาม ยี่สิบห้าซึ่งเปิดแบบเนี้ย พอเย็นเรากลับมาเปิดปุ๊บอุณหภูมิกลางวันสามสิบอุณหภูมิตอนเย็นยี่สิบห้าอันเนี้ยมันก็จะเริ่มเหวี่ยงแล้วนะครับซึ่งโอเคแหละว่าว่ามันเป็นอุณหภูมิเหมาะสมสำหรับที่ปลาอยู่คือแบบยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแต่พอมันเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงมากอ่ะมันมีโอกาสที่ทำให้ปลาป่วยแล้วก็ปลาตายได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าสมมติวิธีแก้นะในคนที่อยู่ในคอนโดนะครับผมคือหลีกเลี่ยงการ วางเออวางตู้ปลาเนี่ยโดนโดนแอร์โดยตรงถ้าแนะนำอ่ะให้ไปหลบมุมห้องที่แบบว่า เออแอร์มันไม่ได้เข้าไปถึงขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่มันเข้าไปทั่วแบบว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องเรื่องการจะต้องแบบว่าอ่าเปิดแอร์ให้ปลาอย่างเงี้ยแบบเปิดเย็นอยู่ร่วมกับคนอย่างเงี้ยซื้อฮีเตอร์ตู้ปลามาติดอ่ะช่วยได้นะครับผมแต่ว่าราคามันก็จะแพงหน่อยนะครับ มาที่ข้อที่หกนะครับผมข้อที่หกเนี่ยคือปริมาณน้ำในที่เลี้ยงเนี่ยน้อยอย่างเช่น อ่า สมมติ สมมุติว่าเพื่อนๆเลี้ยงในโหลแค่เนี้ย เห็นไหมว่าปริมาณเนี้ยกับน้ำในเนี้ยมันต่างกันมากนะครับ ยิ่งปริมาณน้ำน้อยเท่าไหร่ อุณหภูมิในเนี้ยมันจะเหวี่ยงเร็วขึ้นเท่านั้น ถ้าสมมุติเพื่อนๆเลี้ยงในแบบว่าหูกะละมังหรือว่าบ่อปูนใหญ่ๆเลยอ่ะอันเนี้ยอุณหภูมิมันจะเหวี่ยงน้อยกว่าเพราะว่าปริมาณน้ำมันเยอะมากนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงโหลแบบเนี้ยเนี่ยแบบประมาณเนี้ยแล้วเราไปเลี้ยงอยู่ในห้องที่อบอีกต่างหาก แล้วไม่มีไม่มีตัวแบบว่าออกซิเจนอะไรเงี้ยที่มันทำให้ น้ำมันเย็นขึ้นมาหน่อยนึงอย่างเงี้ย มันจะเหวี่ยงแล้วปลามันอ่ะจะตายนะครับผมมันจะมันมันจะไม่ได้ตายทันทีหรอกมันจะป่วยก่อนแล้วมันก็จะตาย แล้วก็บางทีตายแบบตายศพสวยอ่ะลองลองสังเกตดูถ้าตายแบบสมมติว่าอย่างฟูเดย์อย่างเงี้ยตายแล้วสีแดงสดอย่างเงี้ย ลองดูเลยว่าเป็นเรื่องอากาศร้อนก่อนก่อนหรือเปล่านะครับเรื่องแรกเลยที่ที่ควรสังเกตเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าหลายๆคนที่แบบว่าเลี้ยงอ่ะก็มีทักมาถามมานะครับว่า เออทำไมช่วงหน้าร้อนอ่ะมันมันปลามันตายบ่อยกันบ่อยบ่อยจังเลยผมก็เลยเนี่ยทำคลิปนี้ดูแล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่าเออมันมันเป็นจากอากาศร้อนหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นจากเรื่องอื่นแต่ว่าช่วงหน้าร้อนอ่ะ คือ เขาเรียกนะเป็นงานหินสำหรับคนเลี้ยงปลาพวกหางนกยูงเลยเพราะว่า ออกลูกยากด้วยแล้วก็ ปลามันตายบ่อยเพราะอากาศเมืองไทยมันโหคือ ทุกๆปีอ่ะมันจะโหดขึ้นขึ้นทุกๆปีเลยนะครับผมอย่างปีที่แล้วของที่ฟาร์มเราก็มีช่วงติดติดขัดขัดแบบว่าเพราะปลาไม่ค่อยได้เพราะอากาศมันร้อนนะครับผมก็เอาวิธีของผมอ่ะไปปรับแก้ได้อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ที่แนะนำได้คือ ถ้าสมมติเลี้ยงแบบจริงจังทำฟาร์มจริงจังอ่ะ เปิดพวกแบบว่าหมอกไอน้ำอ่ะมันมันพอช่วยได้นะผมเคยไปอ่านมาอยู่นะครับผมแบบว่าเปิดการเข้ามาให้อากาศโดยโดยรอบอ่ะมันเย็นหน่อยนะครับมันก็จะพอช่วยได้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมแถมให้อีกข้อแล้วกันแต่เนี่ยเป็นวิธีเช็คน้ำเน่าเสียคร่าวๆนะครับผมก็คือ เราอ่ะถ้าสมมติเราอยากรู้ว่าตู้ปลาเราอ่ะมีมีแบบว่า น้ำเน่าหรือเปล่าเราอ่ะเอาจมูกเราไปดมนะครับว่าน้ำเนี่ยมันมีกลิ่นคาวปลาแรงไหมมันมีกลิ่นน้ำเน่าไหมคือแบบสมมติเราเปิดน้ำใส่แก้วในน้ำประปาดมกับในตู้เราว่าว่ามันต่างกันไหมนะครับถ้าสมมติว่าน้ำในตู้เราอ่ะมันมีกลิ่นแรงแล้วนะครับผมอันนี้ต้องรีบรีบเปลี่ยนน้ำครับแต่ว่า ถ้าเรารู้ว่าน้ำเราเน่านะ แล้วเราเปลี่ยนน้ำอ่ะอย่าลืมข้อที่ผมบอกไปนะว่าถ้าเวลาเปลี่ยนน้ำอ่ะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเติมน้ำใหม่เข้าไปอย่าแบบพรวดพลาดเติมนะครับมันจะทำให้ปลาป่วยแล้วก็ปลาตายได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องปลาป่วยปลาตายในช่วงหน้าร้อนนะครับผมก็ลองเอาวิธีของผมเนี่ยไปปรับใช้กันดูนะครับลองเอาไปสังเกตดูว่ามันมีตรงไหนที่เรายังทำผิดอีกนะครับผมหรือว่าถ้าสมมุติว่ามันมีไอเดียใหม่ๆแบบว่ามีวิธีการจัดการใหม่ๆมาแชร์ให้ผมก็สามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ